ในยามเช้า พระธุดงค์รูปหนึ่ง เดินบิณฑบาตด้วยความสงบ ทุกก้าวของท่านคือการฝึกสติ ทุกคำข้าวในบาตรคือบทเรียนแห่งความพอดี ท่านพระอาจารย์มั่น ภูริทัตตเถระ ถือธุดงควัตรอย่างเคร่งครัด ฉันมื้อเดียว อยู่ป่ารุกขมูล ใช้ผ้าบังสุกุล ฝึกใจให้ไม่ยึดติดในสิ่งใด แม้อยู่ท่ามกลางป่าลึก ก็มีความสงบอยู่ในใจ ท่านสอนว่า ความสงบไม่ได้อยู่ที่ป่า แต่อยู่ที่ใจที่รู้เท่าทันตนเอง ผู้มีสติย่อมไม่หวั่นไหวต่อกิเลสและความกลัวใดๆ ขอเพียงเราฝึกใจให้พอ แม้อยู่ในโลกวุ่นวาย ก็พบความสงบได้เหมือนท่านครับ